สวัสดีค่ะ จ๊อกกี้พาทำนะคะ วันนี้เรามาทำข้าวเม่าทอดกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กี้ด้วยนะคะ กี้จะไล่ตั้งแต่การทอดไปถึงการผสมแป้งนะคะ เริ่มจากการทอดก่อนนะคะ ข้าวเม่าเนี่ยค่ะ เทคนิคสำคัญอยู่ที่การทอดเลยนะคะ หนึ่ง น้ำมันต้องร้อนอ่า แล้วก็ไฟต้องแรงนะคะ ทุกคนน้ำมันต้องร้อน แต่ไม่ใช่ร้อนจนควันขึ้นนะ ร้อนจนน้ำมันไหม้เนี่ยไม่ใช่แล้ว คือเน้นว่าน้ำมันร้อนนะคะ สังเกตกี้ใส่ไปฟู่แล้ว ในส่วนของแป้งฝอยมันสุกเห็นไหม สุกก่อนเลย แล้วเราตักขึ้นก่อน เพราะไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้น้ำมันเป็นตะกอน น้ำมันจะดำเร็วนะคะ ตักแป้งฝอยขึ้นก่อนเลย แล้วในส่วนของตัวข้าวเม่าอ่ะ ใช้ตะแกรงอ่ะช้อนน้องไว้นะคะ ไม่ให้มันสัมผัสก้นกระทะโดยตรง น้องจะได้สุกเสมอลูก แล้วก็ไม่มีแถบใดแถบหนึ่ง สีไม่สวยไหม้ติดกระทะนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ น้องจะได้เหลืองเสมอกันนะคะ เนี่ยค่ะ พลิกไปพลิกมาเขย่าไปเขย่ามาเป็นระยะนะคะ จนเหลืองสุกได้ที่ตามที่เราต้องการ เหตุผลหนึ่งที่ไฟแรงก็คือที่เราใช้น้ำมัน ร้อนจัดแล้วก็ไฟแรงเนี่ยค่ะ เพราะว่าในส่วนผสมของตัวข้าวเม่าเนี่ยค่ะ เขามี ส่วนผสมของมะพร้าวขูดอยู่นะคะ แล้วก็ตัวข้าวเม่าอยู่นึกถึงมะพร้าวขูดข้าวเม่าอะค่ะ เขาจะดูดซับน้ำมันได้ดีมากๆ ถ้าเราทอดไฟแบบว่าอ่อนๆนะคะ เขาจะดูดดูดน้ำมันเข้าไปเรื่อยๆ มันจะเยิ้มน้ำมันเวลาทานแล้วก็จะเลี่ยน แล้วอย่างหนึ่งกล้วยอะค่ะ เวลากล้วยไข่เวลาเราใช้เวลาทอดนานนะ มันจะเลยจุดที่ว่าสุกลงไปแล้ว พอสุกเริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะ พอเลยไปเนี่ยมันจะกลายเป็นสุกจนเละ นึกภาพออกไหมคะ พอสุกจนเละเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะคายน้ำออกมา แล้วเวลาทอดเสร็จไอ้น้ำที่คายเนี้ยมันก็จะไปซึมในอยู่ในตัวของข้าวเม่าที่พอกกล้วย เวลากินอ่ะมันก็จะแหยะแล้วมันก็จะแฉะแล้วมันก็จะเละ มันจะทำให้ไม่อร่อยแล้วมันจะนิ่มเร็วมากเลย ถ้าทอดไฟแบบว่านานเนี่ยค่ะ เลี้ยงไฟไปนานเนี่ยมันจะนิ่มเร็วนะคะ แล้วกล้วยมันก็จะเป็นสีดำๆนิ่มๆแหยะๆนะคะอ่าเนี่ยคือเหตุผลที่ว่าแม่ค้าข้าวเม่าส่วนมากที่เราไปยืนดูเห็นไหมจะทอดไฟแรงอ่าลองสังเกตดูนะไปร้านข้าวเม่าจะดูเลยว่าเขาจะทอดแบบลงฟู่ฟู่เลยนะคะเนี่ยค่ะอ่าเหลืองได้ที่เราตักขึ้นนะคะ ในส่วนของแป้ง ในส่วนของแป้งแพรเนี่ยค่ะ เห็นไหมหยอดยกสูงสูงแป้งจะกระจายดี แล้วน้ำมันจะต้องร้อน แล้วจัดทรงตอนที่แพรนิ่มๆนะทุกคน แพรนิ่มๆอยากได้ทรงไหนก็จัดทรงนั้น เน้นน้ำมันต้องร้อนนะ เวลาน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย หยอดแป้งแพรลงไปมันจะด้าน มันจะเป็นสีขาวๆ มันจะอมน้ำมันนะคะ พอเหลืองได้ที่ตักขึ้นสลัดน้ำมัน แล้วสูตรเนี้ยแป้งแพรค่อนข้างกรอบแข็งไม่ต้องกลัวแตกหักง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ อยากได้แพรหนาๆก็ตักแป้งไปเยอะๆ อยากได้แพรในบางๆ แล้วก็ตักแป้งไปน้อยเดียวยกสูงๆราดลงไปแค่นั้นเองนะคะ ทำแพรสูตรนี้ถ้าทำตามสูตรนะคะ เป็นแพรแน่นอนแล้วจัดทรงง่าย อย่างที่บอกว่าชอบทรงไหนก็ทำทรงนั้นนะคะ ฝึกเอาเองนะคะทุกคนนะคะ ต่อไปเรามาทำข้าวเม่าตัวที่ข้าวเม่าที่พอกกล้วยกันนะคะ นะอันดับแรกเนี่ยให้เรานึกถึงว่าเรากวนไส้ขนมต้มมันจะเหมือนกันกวนไส้ขนมต้มกับไส้พวกขนมใส่ไส้นะคะ ก็คือกะทิน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือนะคะ แต่เนี้ยใส่แบะแซด้วย เพราะว่า ลดป้องกันการแตกของกล้วยข้าวเม่าให้มันเหนียวเวลาเราห่อกล้วยถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเวลาเราห่อกล้วยอ่ะส่วนมากไปทอดมันจะแตกถ้าเราคุมน้ำมันไม่ดีอะค่ะนะคะพอมัน น้ำตาลได้ที่แล้วเริ่มเหนียวแล้วเราใส่มะพร้าวลงไปกวนจนมะพร้าวเปลี่ยนสีถ้ามันแห้งเราเหยาะน้ำได้เป็นระยะแต่กี้ไม่ได้เหยาะนะเพราะกี้ใช้ไฟแบบกลางๆกวนไปเรื่อยๆไม่ไหม้นะคะพอมะพร้าวได้ที่สังเกตว่าเป็นสีน้ำตาลกวนมะพร้าวได้ที่น้ำตาลซึมดีเห็นไหมเป็นสีน้ำตาลแล้วเราใส่ข้าวเม่า ย้ำว่าข้าวเม่าเนี่ยค่ะคั่วมาก่อนนะข้าวเม่าคั่วเลือกข้าวเปลือกออกคั่วจนได้ที่เสร็จแล้วสุกกรอบหอมแล้วเราพักไว้เนี่ยเวลาเรากวนมะพร้าวได้ที่แล้วเอาข้าวเม่าอ่ะไปล้างย้ำว่ากวนได้ที่ก่อนเอาข้าวเม่าไปล้างสองน้ำในตะแกรงเสร็จแล้วค่อยพักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่อยมาใส่ในมะพร้าวอย่าล้างข้าวเม่าไว้ก่อนนะถ้าล้างข้าวเม่าไว้ก่อนข้าวเม่ามันจะเละแล้วผัดอ่ะมันจะกลืนไปกับเนื้อมะพร้าวเลยมันจะไม่มีเนื้อสัมผัสของข้าวเม่าเลยนึกภาพออกไหมอะคะอืมนะคะพอเราล้างมันมันต้องพอดีระยะเวลาพอดีกันกวนผัดจนแห้ง ยิ่งเรากวนแห้งเท่าไหร่นะคะในส่วนตัวของข้าวเม่ากับมะพร้าวเนี่ยยิ่งไปเรากวนแห้งมันไม่มีน้ำอยู่ไม่มีของเหลวอยู่เราไปทอดอ่ะมันจะกรอบนานนึกภาพออกไหมคะ เออถ้าเรากวนไม่ได้ที่มันมีส่วนของของเหลวและน้ำอยู่อ่ะเวลาเอาไปทอดอ่ะความชื้นมันออกมันก็จะกรอบไม่นานนึกภาพออกไหมคะเนี่ยเรากวนแห้งได้ที่แล้วเราพักไว้พักให้เย็นหาอะไรปิดไว้นะคะหน้ามันจะได้ไม่แห้งอะค่ะหรือเอาพลาสติกคลุมไว้ น้องจะได้ ค่อยๆเย็นแล้วหน้าหน้าน้องไม่แห้งเวลาไป กวนมันจะได้ไม่ต้องเป็นเออไปปั้นนะมันจะได้ไม่เป็นไตนะคะเนี่ยค่ะต่อไปเรามาทำแป้งทอดกรอบกันนะคะแป้งที่ใช้ชุบทอดอะค่ะเริ่มแรกเนี่ยอัตราส่วนกี้แปะไว้ให้แล้วนะคะหรือไม่เราก็ไปกดตรงใต้คลิปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอะกี้จะพิมพ์ไว้ให้นะคะ การทำแป้งทอดชุบทอดเนี่ยค่ะก็ไม่ยากอะไรนะคะก็คือเอาของแห้งใส่ลงไปนะคะแล้วก็ไข่เป็ดใส่ลงไปแล้วก็นวดกับกะทิเหมือนคล้ายๆกับการนวดแป้งบัวลอยเลยนะคะนวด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 ให้มันเป็นก้อนให้มันเหนียวนะคะให้มันเป็นก้อนนวดให้มันได้ที่แล้วเราค่อยหักคอแป้งการหักคอแป้งก็คือการคายแป้งนะคะภาษาคนทำขนมสมัยโบราณเรียกว่าหักคอแป้งคือการเอาน้ำเปล่ามาคายแป้งให้มันคายตัวออกมานั่นเองนะคะคายตัวเสร็จแล้วแล้วเราค่อยเติมน้ำปูนใสถ้าบางคนบอกว่าเราอยากให้มันหนาๆกว่านี้อยากให้มันแบบว่าเคลือบลูกข้าวเม่าหนาๆเราทำยังไงเราก็แค่เติมแป้งลงไปเล็กน้อยถ้าเราบอกว่าเราอยากให้เหลวกว่านี้อีกอ่ะเราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะวัดจากการที่เราเอามือจุ่มลงไปในแป้งเปรียบเสมือนมือเราเนี่ยเป็นลูกข้าวเม่าจุ่มลงไปแล้วดูว่าแป้งมันเกาะหนาหรือบางเกินไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะคะในส่วนของแป้งตัว ที่ใช้ชุบทอดนะคะ กี้แป้งตัวชุบทอดนะ กี้ต้องการความกรอบ และต้องการให้มันกรอบนาน กี้จะใช้ไข่เป็ดนะทุกคน ถ้าถามว่าไม่มีไข่เป็ดใช้ไข่ไก่ได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วกี้ชอบไข่เป็ด เพราะมันกรอบค่อนข้างนาน สูตรนี้ยอมรับว่ากรอบนานจริง กรอบทั้งวันเลย กี้ลองเทสแล้วนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับการทำขายเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ถ้ามันเหลวไปเราก็เติมแป้ง ถ้ามันข้นไปเราก็เติมน้ำแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราต่อไปเรามาทำแป้งแพร แป้งแพรเนี่ยค่ะ มันจะแตกต่าง แป้งแพรจะใช้ไข่ไก่นะคะ แล้วส่วนผสมมีแค่สี่ตัว ไม่ต้องผสมอะไรแล้วนะคะ สี่ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นแพร แป้งมัน ไข่ไก่ เกลือ น้ำ แล้วไม่ต้องนวดอะไรมากมาย คือคนคนคนนะคะ แป้งทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นแป้ง เอ่อทอด แป้งชุบทอด หรือแป้งแพรต้องผักพักแป้งประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนำไปใช้นะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ ให้แป้งมันดูซับน้ำให้เต็มที่ให้มันอิ่มตัวให้มันเข้ากัน มันถึงจะ เอ่อ เอ่อ เอาไปทอดได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แต่สำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าบางคนแปะไข่เก่า เอ่อ ไข่ลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลให้แป้งไม่เป็นแพได้เหมือนกัน แต่ให้เราสังเกตแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราทอดไปแป้งกระจายไม่เป็นแพ แสดงว่ามันเหลวเกินไป มันต้องขาด มันเหลวเกินไป มันต้องขาดแป้งหรือว่าขาดไข่สิ่งใดสิ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ พูดง่ายๆ ให้เราค่อยๆเติมแป้ง แล้วลองลองสะบัดแป้งลงไป อ่ะ ยังไม่เหนียว ยังไม่เป็นแพอีก เราเติมไข่ลงไป อ่า นึกภาพออกไหมคะ มันจะขาดแค่แป้งกับไข่แค่นั้น แต่ถ้าเราเติมแป้งจนมันข้น เรารู้สึกว่าข้นเกินไปเนี่ย เราสามารถเติมน้ำได้ทีเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย เติม ค่อยๆเติม แล้วลองทอด ทอดเทสดู โอเค มันเป็นแพมันเกาะกันแล้วก็พอนะคะ ส่วนมากมันจะอยู่ที่ไข่ใบเล็กใบใหญ่แล้วปริมาณไข่มันไม่ถึง พอกี้อะเทสแล้ว คือสูตรเดิมแต่ทำซ้ำๆ นึกภาพออกไหม กี้ต้องการความชำนาญ กี้ก็จะทำซ้ำๆ ผสมซ้ำๆ สเกลผสมทีละน้อย แล้วก็ทอด แล้วก็ผสม ทอดผสม เชื่อมาว่าแค่ไข่อะค่ะ ปริมาณไข่แตกต่างกันขนาดไซส์ไข่ มันส่งผลให้แป้งกี้อะไม่เป็นแพ นึกภาพออกไหมคะ เหมือนไข่มันฟองเล็กกว่า เล็กน้อยแค่นั้นนะคะ กับไข่ฟองใหญ่เนี่ยค่ะ พอฟองเล็กปั๊บ ปริมาณไข่ไม่ถึง กี้ทอดไป เอ๊ะ ไม่เป็นแพ ทั้งๆที่สูตรเดียวกันเลยนะคะ กี้ก็เลยไปเพิ่มไข่ พอเพิ่มไข่ อ้าว เป็นแพ ก็แสดงว่าอัตราส่วนไข่มันไม่ balance ให้เราสังเกตอย่างนี้ ถ้ามันขาดไข่ก็เติมไข่ ใช่ ขาดแป้งเติมแป้ง แค่นี้ สี่ตัว สูตรนี้เป็นแพแน่นอน ถ้าไม่เป็นแพต้องคำนึงไว้ว่าไม่ขาดไข่ก็ขาดแป้งแค่นั้นเองนะคะทุกคน หวังว่า ทุกคนจะชอบสูตรนี้กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะเทคนิคตรงเนี้ยกี้อะเสริมลงไปเองนะคะ ทุกคนเพราะว่ากี้อะเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นของอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ กี้ไม่ชอบกลิ่นของไข่เวลาไปทอดแป้งแพรค่ะที่อยู่บนข้าวเม่าทอดนะคะมันจะมีกลิ่นไข่อ่อนๆซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์นะย้ำว่าเป็นเอกลักษณ์แต่ส่วนตัวแล้วกี้ไม่ชอบกี้ก็เลยเอาใบเตยอะค่ะมาขยำเพื่อดับกลิ่นไข่แค่นั้นเองในคลิปจะเห็นว่ากี้เอาใบเตยมาขยำมันดับกลิ่นไข่ใครไม่ชอบไม่ต้องทำตามกี้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลกี้ก็ขยำดับกลิ่นไข่แล้วส่วนไอ้ฟองที่ขึ้นอ่ะเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็เดี๋ยวน้องก็จะหายไปเองเวลาปักพักแป้งประมาณสามสิบนาทีนะคะเนี่ยค่ะขยำกี้ขยำเพราะกี้ไม่ค่อยชอบกลิ่นไข่เวลาไปทอดแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปเราได้ในส่วนของ แป้งทอดนะคะแล้วก็แป้งแพรที่ทำต่อไปเนี่ยเราจะมา การทำการห่อกล้วยกันนะคะกล้วยที่อย่าลืมอ่าย้ำก่อนอย่าลืมพักแป้งทั้งสองตัวในสามสิบนาทีนาทีนะคะแล้วก็กล้วยที่ใช้ควรจะเป็นกล้วยที่สุกพอดีไม่งอมเกินไปนะกล้วยงอมมันจะทำให้หวานจัดนะคะทุกคนเพราะว่าสูตรนี้ค่อนข้างเนี่ยค่ะสีกล้วยประมาณนี้สูตรนี้ค่อนข้างเข้มข้นนะถ้าใช้กล้วยงอมควรลดน้ำตาลลงนะอ่ากล้วยต้องพอดีเนี่ยค่ะปอกกล้วยเอาเอาพวกใยกล้วยออกให้หมดนะคะแล้วก็พยายามให้กล้วยเกิดแผลน้อยที่สุดถ้าเราปาดจุกกว้างเยอะเนี่ยมันจะกล้วยมันคายน้ำมันจะทำให้ข้าวเม่าที่เกาะเนี่ยแฉะได้นะคะมันจะทำให้ไอ้ตรงนั้นน่ะร่อนออกมาอ่าเวลาเราโปะทิ้งคือค้างคืนทิ้งไว้นะคะเนี่ยค่ะเอาข้าวเม่ามานะคะแล้วก็กดลงไปใครจะใช้ไอ้ที่ขึงก็ได้นะลูกกิ้งก็ได้ขวดก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่กี้ถนัดที่หนีบที่สุดแล้วย้ำว่าอย่าโปะหนานะตัวข้าวเม่าสูตรนี้เข้มข้นโปะบางเท่าที่จะบางได้เพราะเดี๋ยวน้องจะฟูขึ้นมาเป็นอีกสองเท่าตัวเลยนะเนี่ยแล้วใช้เวลาปั้นใช้ความรู้สึกปั้นสัมผัสให้แน่นแต่อย่ากดแรงจนกล้วยช้ำให้เรานวดบีบบีบบีบให้ข้าวเม่าเนี่ยค่ะที่เรากวนเนี่ยค่ะมันรัดกล้วยอย่าให้มันมีช่องฟองอากาศอยู่นะคะถ้าฟองอากาศอยู่อ่ะเดี๋ยวมันจะหลุดออกมามันจะพองอันนี้เราบีบบีบบีบให้มันเสมอให้มันแนบ แนบกับผิวกล้วยอะค่ะเนี่ยค่ะแล้วเราสามารถปั้นค้างคืนไว้ได้เยอะเลยถ้าเลือกกล้วยไม่งอมเนี่ยยิ่งดีเวลาค้างคืนมามันจะพอดีนะคะทุกคนนะคะค้างคืนในตู้เก็บในตู้เย็นนะคะใส่กล่องใส่ภาชนะอะไรก็ได้หรือว่าใช้พลาสติกคลุมก็ได้ไม่ให้มันโดนอากาศโดยตรงแล้วปั้นปั้นเรียงไว้สูตรนี้แป้งไม่ติดนะทุกคนปั้นเรียงไว้ได้เลยเห็นไหมแล้วการเลือกกล้วยอย่าเลือกกล้วยไข่ที่ลูกใหญ่เกินไป ถ้าลูกใหญ่ให้เราแบ่งครึ่งเลยเป็นสองท่อน มันจะพอดี เพราะอย่าลืมนะแป้งไอ้ข้าวเม่าที่เราห่อเนี่ยมันจะขยายตัวเป็นสองเท่า เวลาโดนน้ำมันมันจะฟูเหมือนไอ้ข้าวเม่าพองอะค่ะ เวลาทอดฟูอันนี้ก็เหมือนกัน เราไปคั่วใช่ไหมเราเอามากวน เวลาเราไปเจอน้ำมันมันจะน้องจะฟูขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งนะเนี่ยค่ะ อันนี้ปั้นแบบบอลนะคะ ใครจะขายแบบไหนก็ปั้นแบบนั้นนะคะ ไม่มีปัญหา เน้นว่า ปั้นให้บางนะ ไม่ต้องหนา เพราะสูตรนี้ค่อนข้างเข้มข้น กดให้บาง กี้ชอบเนี่ยค่ะ กี้ใช้กดแต่มันเร็วนะคะ กดให้แบนแล้วให้บาง แล้วก็ปั้นปั้นให้แนบ ถ้าตรงไหนรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เราก็ดึงออก แล้วก็ปั้นใหม่แค่นั้นเอง ไม่มีปัญหานะคะ ปั้นเรียงเรียงไว้เยอะๆ แล้วแช่ตู้เย็นไว้ นะคะ จะทอดก็เอามาคลายเย็นแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ปั้นเสร็จแล้ว เรียงเรียงไว้แบบนี้ แล้วหาอะไรคลุมไว้ แล้วเก็บในตู้เย็นนะ เนี่ยค่ะ กี้ปั้นไว้ เห็นไหม แช่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้อย่างนี้ได้เลย เวลาจะทอดก็เอาออกมาทอดแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหม ฟูเป็นสองเท่าตัวเลย ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดแชร์กี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ